ไอ้ตั้มมันลงไปซื้อกาแฟนะ ปกติมันจะใช้ให้ลงไป วันนี้มันขอลงไปเอง ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร พอหันไปดู โอ้ มันมีสาวๆมาคาเฟ่ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอกู คอยดูมันออกมาหน้าตายิ้มระรื่นเลยนะ คอยดูนะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงขอไปซื้อกาแฟเอง เดี๋ยวมึงเจอกู
อะไรอีกอะ
ให้กูไปขอเบอร์ให้ไหม เอาไหม
ขอเบอร์ใคร
น่ะ ข้างในน่ะ ให้กูไปขอเบอร์ให้ไหม
ขอเบอร์อะไร ตัวก็ว่าไป
กูก็ว่าอยู่ ทำไม เดี๋ยวเขาไปซื้อเอง ตัวรอในรถแหละ มันร้อน มึงนี่มันมีแผน เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวกูเอาให้ กูขอให้ เอาไหม
บ้า ไป ไป หากินข้าว
มึงนี่มันมีแผน
เอาตังค์ก่อน